อ๋อก็สวัสดีท่านผู้ชมเลยครับ วันนี้มาสุ่มตัวละครนะครับ มาร้านค้านะครับ กดที่ร้านค้านะ มันอัปเดตใหม่ก็ อะไรวะ อันนั้นผมหาย ผมสุ่มเป็น 50 นะครับ มาสุ่มครั้งเดียวนะครับ สุ่มแต่ละครั้งครั้งครั้ง ตอนหน้าผมมีโคตรเยอะเลย โอ้ แรง X ไม่ออกนะครับ สุ่มครั้งเดียวจะออกได้ไง ได้ตัวอะไรผมขอดูแป๊บ อ๋อ แรง B อะ B อะ แรง B 1 ล้านของตัวเอง ทำไมมันยัง อ๋อ ไม่ได้เปิดเสียง ไหว แรง B ใช่ไหม แน่ B บวก B บวก ก็ได้อยู่นะ แต่ผมไม่ต้องการขาตก เอ๊ะ ผมขอขาอะไรก็ได้ ขาซูก็ได้อะ ผมต้องการขาซูอะ ขาสู้ ขาสู้ ขาตัวไหนก็ได้ ถ้าได้ยิงอะ ผมขอขาซูแรง X ไม่ใช่ละ เขามากเกินไป เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ อะไร อะไร อ๋อ อะไร B ไม่ ตัวอะไร ขอดู B ลบ อากาศ ไม่ ข้อสุดท้าย โอ้ มา ได้ไหม ผมขอเถอะ โอ้ B อย่าบอกว่า B อะ หรือ C อะ B หรือ C C สุ่มมาสามครั้ง ไม่ได้เลย แรง X ไม่ออก C บวกขาซู เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ เมื่อกี้ดูแป๊บ พันแจก 465 โอเค 465 450 อันนี้เยอะกว่า ขอใส่เลย อัพไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเป็นอะไรเนี่ย โอเค ต่อไปนี่น่าจะได้นะ ได้เลยนะครับทุกคน ได้ตัว B กับ C อ่ะ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ